สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่นและบุคคลในครอบครัว ใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ไหม เนื่องจากมีคำถามเข้ามานะครับจากที่ ในแชทบอกว่าการเป็นสมาชิกสภาอปต.การเป็นสมาชิกสภาเทศบาลการเป็นนายก จะใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจะตอบให้ฟังนะแต่จะบอกว่าคลิปนี้เนี่ย ข้าราชการท้องถิ่นพนักงานจ้างฟังไว้ก็ไม่เสียอะไรนะ ท่านจะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้นะครับมีระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ว่าด้วย เงินสวัสดิการรักษาพยาบาลของพนักงานส่วนท้องถิ่นพศสองห้าเจ็ดข้อสี่นะครับ มีคำนิยามว่าผู้มีสิทธิ์หมายถึงใครบ้าง ในข้อแรกคือพนักงานส่วนท้องถิ่นและลูกจ้างประจำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ไม่หมายความรวมถึงพนักงานจ้าง เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ตอบว่าพนักงานจ้างทุกประเภท เบิกค่ารักษาพยาบาลไม่ได้นะครับ สำหรับพนักงานส่วนท้องถิ่นและลูกจ้างประจำเบิกได้ ในส่วนข้อที่สองคือผู้ได้รับบำนาญตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการท้องถิ่น ก็ยังครอบคลุมถึงนะครับผู้ที่รับบำนาญด้วยเช่นกัน ทีนี้ไฮไลท์สำคัญคือท่านนายก อบจนายกเทศมนตรีและนายกอบตซึ่งเป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับก็อยู่ในคำนิยามของผู้มีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นท่านนายกสามารถ เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ ถ้าสังเกตให้ดีไม่มีคำว่าสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสมาชิก เบิกค่ารักษาพยาบาลไม่ได้นะ ทีนี้สิทธิ์จะครอบคลุมถึงใครบ้างทุกท่านครับ ท่านดูผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวนะ คำว่าผู้มีสิทธิ์คือเจ้าของสิทธิ์ผู้ทรงสิทธิ์สิทธิ์เกิดจากบุคคลดังกล่าวรับราชการ หรือรับเบี้ยหวัดบำนาญก็อยู่สี่กลุ่ม กลุ่มแรกคือข้าราชการนะครับ กลุ่มที่สองคือลูกจ้างประจำกลุ่มที่สามคือผู้รับบำนาญ และกลุ่มที่สี่คือผู้บริหารท้องถิ่น ทีนี้นอกจากผู้มีสิทธิ์แล้วเนี่ยบุคคลในครอบครัวก็จะมีสิทธิ์โดยอาศัยสิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์หลัก แต่ว่าต้องบอกว่าต้องเป็นบุคคลในครอบครัวที่ชอบด้วยกฎหมายมีหลักฐานทางราชการรับรอง ทุกท่านครับสำคัญสุดอยู่ที่บุตรกับบิดานะ จะเป็นประเด็นที่สอบถามเข้ามาแล้วมีปัญหามาก คู่สมรสนะครับและมารดาไม่ค่อยมีปัญหา เดี๋ยวจะเริ่มอธิบายทีละข้อแบบนี้นะครับ เริ่มที่บิดานะบิดาจะเบิกใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้บิดาต้องจดทะเบียนสมรส กับมารดานะหรือมีการรับรองบุตร เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คุณพ่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับมารดา แล้วท่านเป็นผู้มีสิทธิ์อยู่จะเบิกให้คุณพ่อจะไม่ได้นะครับเพราะขาดหลักฐาน การสมรสถูกไหม กรณีมารดาเนี่ย มารดาเขาถือว่าเป็นเป็นแม่ตามกฎหมายโดยการคลอดออกมานะเพราะฉะนั้นมารดาจะไม่มีปัญหา คู่สมรสเนี่ยเอกสารที่ใช้ยืนยันคือต้องจดทะเบียนสมรสนะจะใส่ว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยาไม่ได้ ต้องมีทะเบียนสมรส มามอบให้ถึงจะ คีย์ให้ท่านได้รับสิทธิ์ได้นะครับ ทีนี้บุตรเนี่ยกรณีที่จะมีปัญหาก็คือถ้าตัวเราเองกับคู่สมรสไม่จดทะเบียนกัน ตรงเนี่ย ท่านที่เป็นข้าราชการผู้ชายเนี่ยนะครับ ท่านจะไม่สามารถคีย์บุตรของท่านลงไปได้ถ้าท่านไม่จดทะเบียนกับกับภรรยาท่านเนื่องจากว่าเขาถือเป็นบุตรโดยชอบของมารดานะถ้ามารดาเป็นจะเป็นเจ้าของสิทธิ์ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าตัวบิดาเป็นข้าราชการนี่ครับแล้วก็ ท่านไม่จดทะเบียนสมรสกับภรรยาท่านอย่างนี้จะคีย์สิทธิ์ของบุตรไม่ได้ เพราะนั้นท่านต้องจดทะเบียนสมรสกันก่อนนะครับแล้วบุตรเนี่ย เขาให้ไม่เกินสามคน ตั้งแต่เกิดเลยจนอายุบุตรเนี่ยครบยี่สิบปีบริบูรณ์ ซึ่งถือว่าบรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย ก็จะสิ้นสิทธิ์นะครับหรือบางกรณีที่ บุตรสมรสกัน ก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะเพราะจดทะเบียนสมรสอย่างนี้ก็จะทำให้บุตรเบิกค่ารักษาพยาบาลไม่ได้นะครับนี่คือหลักๆจะเห็นว่าสิทธิ์ทุกอย่างเนี่ยก็เทียบเคียงกับข้าราชการพลเรือน หรือข้าราชการหน่วยงานอื่นได้เลยนะหลักเดียวกันเลยนะใช้หลักนี้ท่านสามารถดูได้ทุกกระทรวงทบวงกรมข้าราชการทุกประเภทดูแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถตอบได้แล้วว่า นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และข้าราชการท้องถิ่น ประเภทไหนบ้างที่เบิกค่ารักษาพยาบาลได้และก็บุคคลในครอบครัวใครบ้างที่เบิกได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ